ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกับดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ในรายการสนุกกับภาษาเขมร ชุดฉันอยากรู้ เรากำลังพูดถึงอาหารเขมรกันอยู่นะคะท่านผู้ฟัง ในครั้งที่แล้วเดนได้พาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับคำว่าก๋วยเตี๋ยว ซึ่งในประเทศเขมรนั้น คนเขมรก็นิยมรับประทานก๋วยเตี๋ยวกันเป็นอาหารเช้า แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวชนิดที่หลากหลายนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็จะคู่กับ บะหมี่เกี๊ยว มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวขายด้วยค่ะ คำว่าบะหมี่เกี๊ยว ภาษาเขมรออกเสียงว่า มีเกียว มีเกียว ง่ายๆนะคะเหมือนกับคำว่าหมี่เกี๊ยวนั่นเอง แต่ออกเสียงจากไทยไปนิดนึง มีเกียว มีเกียว แปลว่าบะหมี่เกี๊ยวค่ะ เป็นการผสมคำว่ามี มี ซึ่งแปลว่าบะหมี่ รวมเข้ากับคำว่าเกียว เกียว ซึ่งแปลว่าเกี๊ยว ทั้งสองคำนี้ท่านผู้ฟังก็คงเดาความได้นะคะว่า เป็นคำที่มาจากภาษาจีนค่ะก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เกี๊ยวนะคะ บะหมี่เกี๊ยว ซึ่งภาษาเขมรออกเสียงว่ามีเกียว มักจะอยู่คู่กันนะคะ บะหมี่และเกี๊ยวเนี่ยเป็นอาหารที่คนเขมรก็นิยมรับประทานด้วยกัน จึงนิยมที่จะเรียกคำทั้งสองคู่กัน เป็นคำว่ามีเกียว มีเกียว หรือบะหมี่เกี๊ยวนี่แหละค่ะ เป็นอาหารประเภทเดียวกับกุยเตี๋ยว กุยเตี๋ยว หรือก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือจะใส่เนื้อสัตว์ประเภท เนื้อหมู สัตว์จรูก เนื้อวัว สัตว์โก เนื้อไก่ สัตว์มวล หรืออาจจะใส่ปลานะคะ สัตว์เตย หรืออาจจะใส่ลูกชิ้น ปลาเห็ด หรืออาจจะใส่ของทะเล เกลืองสมุทรก็ได้ คนเขมรชอบรับประทานบะหมี่สำเร็จรูป หรือที่เราเรียกกันว่ามาม่าเนี่ยนะคะนำเอาไปผัด โดยใส่ผักแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ผสมลงไปด้วย บางทีก็ใส่ใบกระเพราเหมือนผัดขี้เมา แต่ว่ารสชาติก็จะไม่เผ็ดนะคะ บะหมี่ผัดเนี่ยภาษาเขมรเรียกว่ามีชา มีชา ก็เอาคำว่ามี หรือว่าบะหมี่เนี่ยนะคะ ไปรวมเข้ากับคำว่าชาที่แปลว่าผัดนั่นเอง ค่ะ ខ្ញុំចង់ញ៉ាំមីឆា เคียมจองยำมีชา ฉันอยากกินหมี่ผัด เคียมจองยำยำมีเกียวเคียมจองยำมีเกียว ฉันอยากกินบะหมี่เกี๊ยว ถ้าไม่อยากรับประทานบะหมี่เกี๊ยว ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่ามีอาหารอะไรจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้รับประทานต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สุขสบายจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา